ประวัติอ่ำอัมรินทร์ นิติพน เกิด สามสิบ พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง อาชีพ นักร้องนักแสดงพิธีกรอดีตนักกอล์ฟเยาวชนนักแข่งรถ จุดเริ่มต้นในวงการบันเทิง เริ่มต้นจากการเป็นดีเจและพิธีกรในรายการแบงแบงแบงคอกช่วงต้นยุค เก้าสิบ เข้าสู่วงการเพลงในฐานะนักร้องเดี่ยวภายใต้สังกัดแกรมมี่ เปิดตัวอัลบั้มแรกชื่อลืมตามาอ่ำ ผลงานเพลงเด่น สไตล์เพลงแนวร็อกป๊อปมีน้ำเสียงทุ้มเป็นเอกลักษณ์ ผลงานเพลงที่โด่งดัง เช่น ลอยกระทงวันสงกรานต์ ยายตุ๊ดตู่ ออกอัลบั้มเดี่ยวหลายชุดและร่วมงานคอนเสิร์ตกับศิลปินชื่อดัง ผลงานด้านการแสดง แสดงละครโทรทัศน์และภาพยนตร์หลายเรื่องเช่น เจ็ดประจันบาน ละครโทรทัศน์เช่นแค้นรักสลับชะตาสายรักสวยเลือดกับบทปรเมศดาเก่ง มีผลงานในฐานะพิธีกรและนักแสดงรับเชิญอย่างต่อเนื่อง ชีวิตส่วนตัว มีบุตรสาวหนึ่งคนชื่ออชิรยานิติพน แอลลี่ ปัจจุบันลูกสาว แอลลี่ เป็นนักร้องนักแสดงภายใต้ค่าย สี่ร้อยสิบเอ็ด มิวสิก ช่วงวิกฤตชีวิต เคยประสบปัญหาสุขภาพอย่างหนักจากโรคเกาต์และรูมาตอยด์ทำให้ร่างกายอ่อนแอ เจอวิกฤตทางการเงินและมีหนี้สินจำนวนมาก ยอมรับว่าเคยมีความคิดฆ่าตัวตาย ฟื้นคืนชีวิตด้วยการปฏิบัติธรรมหันหน้าเข้าสู่ความสงบ เรียบง่าย ปัจจุบันกลับมาไวรัลอีกครั้งกับบทบาทการด่าของเขาและก็ยังมีออกรายการอยู่เรื่อยๆทำคอนเทนต์กับลูกสาวลงโซเชียล